สวัสดีครับโอเคครับคุณจะ Minecraft Lucky Block
Lucky Block Rose กับ Lucky Block IceCube มันไอไม่ใช่ไอคู
ไอซ์คิวเดียว
ไอคิวนั่นเอง
ไอซ์คิวแปลว่าน่ารักเหรอ
โอเค ไม่ใช่คิวที่แปลว่าลูกหมานะครับทุกคนผมไปแปลมา
มึงจะเถียงกับกูเหรอ
ไม่แต่ที่อยากมันแปลว่าลูกหมาไม่ใช่แบบว่าน่ารักโอ้ย
คิวคนชื่อไออะคิว
โอ้ยโอ้ยคุยแล้วก็ที่ผมมาเปิด Lucky Block IceCube กันอีกเพราะว่ามันคือ Lucky Block ใหม่ก็ยังแบบเผื่อของใหม่ก่อนแต่ถามว่าเปิดรถทำไมก็แบบเอามาคู่หน่อยแบบเผื่อเปิด IceCube อย่างเดียวแล้วมันเหงา
รู้สึกว่าจะเป็นอันใหม่สองอันปะ
อันนี้รถเราก็เปิดไปแล้วอ่ะมันก็ไม่ใหม่มากอ่ะนั่นแหละแล้ววันนี้นะครับเราก็สู้กับอะไรบอยสู้กับน้ำสีน้ำเงินเหรอ
สู้กับลาปิส
ไม่ใช่ล่ะ วันนี้เรามาสู้กับดาวเนปจูนนั่นเองก็ที่ดาวเนปจูนถืออยู่นะก็มองมาเป็นว่ามันคือดาวเนปจูนแล้วกันเนาะถ้าเรามองเป็นดาวเนปจูนก็จะคือดาวเนปจูนแต่ถ้ามองเป็นลาพิสก็จะคือลาพิสก็ถือว่าให้มองเป็นดาวเนปจูนทุกคนอันนี้คือที่เขาถืออยู่คือดาวเนปจูนไม่ใช่ลาพิสนะครับทุกคนก็ดาวเนปจูนมันสีฟ้าสีน้ำเงินน่ะก็มันถือแบบนี้ไปก็มองเป็นดาวก็อ้าวเฮ้ยมันมาตีไกลจังวะเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาตีไกลจังเลยเดี๋ยว
ตอนถ่ายปกกูได้บัฟอะไรมาก็ไม่รู้
อ๋อไอ้บัฟที่ไกลที่ไม่จำกัดอ๋อกูจำไม่ได้ใส่ชุดเกราะอ๋อก็ว่าอยู่มาเดี๋ยวเราก็มาแลกกล่อง
<laughs>
IQ กันเปิดดีกว่ามาซึ่งได้ข้อมูลเกี่ยวกับดาวเนปจูนเนี่ยถามว่าอยากพูดไหมก็อยากพูดแต่ว่าคงไม่มีใครฟังหรอกทุกคนอ่านกันมาเปิดดีกว่า
ไม่เราไม่เราไม่รู้เราโง่
เอาเรารู้ก็ไปพิมพ์ใน Google ไงถ้าอยากรู้แป๊บหนึ่งสักครู่ทุกคนฟังนะดาวเนปจูนมีชื่อไทยว่าดาวเกตุเป็นดาวเคราะห์ในระบบสุริยะลำดับสุดท้ายที่มีขนาดเส้นศูนย์กลางขนาดใหญ่
อ่านภาษาไทยอ่านในสำนวนไทยสุดๆครับผม
เป็นอันดับที่ 4 รองจากดาวพฤหัสบดี
แล้วยังไง อ่ะฮะ
ดาวเสาร์ดาวยูเรนัสแล้วมีบอนเป็นอันดับ3 รองจากดาวพฤหัสและดาวเสาร์คำว่าดาวเนปจูนนั้นตั้งชื่อตามเทพเจ้าแห่งท้องทะเลของโรมันเหนือมีสัญญาเป็น
อ่ะ อ่ะบอลนะเนอด้วย อ่ะ เอาอ่านในคล่องเลย อ่ะเรามันเหนือ
ประมาณนี้ทุกคนนะข้อมูลดาวเนปจูน
เนอนั่นเลย
โอ๊ยทำอะไรก็เปิดกันเลยมาเอ้ยก็บอกเธอไม่อยากอ่านโอ้โหไปวุ้นมาอีกแล้วมานับเพชรนับทองเหมือนเดิมเนาะโหลดบ้างปึ๊บว้ายโอ๊ยกระโดดใจอันนี้อะไรอ่ะอ๋อเป็นอันนี้โอ้ยโอ้ยเอาเพชรเข้าตัวอ๋อนี่เป็นบล็อกคำสั่งถ้าจะไม่ผิดข้างในไม่มีของใช่ไหมเอามันก็เป็นห้องธรรมดานี่หว่าจับกูมาขังอยู่ในห้องอันนี้เป็นฮีโร่ผมจำได้ของกลางกูว่าแล้วมันมีของโหดกันเอ้ยแต่ว่าโอ้
โห
แต่ว่าฮีโร่เวอร์ชันได้อยู่เนี่ยเอ้ยทำอะไรของกูเฮ้ย emerald
ใครแรกก่อนแล้วก็ชนะ
มึงแลกว่ามันมีเพชรนี่หว่ามาแลกวะเหรอก็ได้ของกูแลก
ไม่ได้แลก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 
อ๋อ มึงแน่จะไม่ได้แลกไม่เชื่อกูหรอกได้มา 2ตัว
มึงเห็นมันแลกปะล่ะ
ไม่แลกไม่แลกเอ้ยอันนี้เบ็ดตกปลาคงทนกับโชคท้องทะเลไม่เอาระเบิด
อุ้ยอันนี้เพิ่งได้ครั้งแรกเพิ่งได้ครั้งแรกตุ้ม
ระเบิด ระเบิดระเบิด เป็นไงคือแบบปากกูอะไรเป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยโอ้ยจะมาตีทำไมมาตีไฟแล้วมันได้มาตีไกลไม่จำกัดอะไรเดี๋ยวกูเคลียร์มามันก่อนเลยโกงอ่ะผมเคลียร์มาไปแล้วทุกคนทีนี้มันก็ตีไกลไม่ได้แล้วโอ้โหมันจะมีก่อนหนึ่งที่มันใส่แล้วมันตีไกลแบบไม่จำกัดอะแบบไกลมากๆเลยอะนั่นแหละ
มันได้บัฟไปบัฟ
ใช่ อันนี้เป็นทองแล้วก็เครื่องดอปเปลอร์เอามาทำอะไรไม่ได้โอ้ยกูต้องการเพชรกูจะเอาเพชรมาได้ hero potion ไอ้เดี๋ยวนี่เกาะไปไงอ่ะทีนี้กูก็เป็นอมตะแล้ว
บ้าเอ้ยแก้กันไม่ได้สินนะ
แต่มันมีของอย่างหนึ่งที่มันทำให้ตายได้อยู่นะ
เคลียร์ครับเคลียร์ของมันก็จบแล้ว
เคลียร์ของมากเลยล่ะอันนี้เป็นทองทุกคนโอเค NPC ได้อย่าเพิ่งไปไหนนะรอก่อนถ้านานไปเรางอนนะนี่ไงได้มาแล้วใช้ประมาณ12ก้อนไหนนี่ไงได้มาแล้วปึ๊บโอเคเลยก็แค่ลบเดียวอันนี้เอาดีไหมอ่ะทุกคนบอกเอาใช่ไหมได้โอเคเอางั้นได้เลย
เอาอะไรวะ
<laughs> เอาหน้ามือ
ตีเปรต
ได้มาแล้ว2ขวดเอาไปนะนี่นะตามที่ทุกคนขอกันมาทุกคนบอกกูไปพูดตอนไหน <laughs> อันนี้เป็นธนูคือไอ้กล่อง IceCube มันมีแบบปืนด้วยนะบอยมึงได้ปืนหรือยัง
น่าจะเคยได้แล้วมั้ง
มึงเพิ่งเปิดไปเมื่อวานมึงลืมป่ะหรอ <laughs> เฮ้ย
ใช่เคยได้แล้วกูเคยกลัวไปยิงมอนอยู่
แต่กูอยากได้ปืนอยู่ไหนปืนอันนี้เป็น
เฮ้ยกูบอกคนดูเป็นมอนได้ไงวะจบเล่า
บอกคนดูเป็นมอนเมื่อไปยิงคนดูอ๋อไปยิงบอสคนดูกูไปยิงคนดูอะไรของมันวะ <laughs> ทุกคนเอ้ย เดี๋ยวไอ้ขางอันนี้หัวไอ้ผีโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่อยู่แล้วก่อกูรถโอ้ยผีมันโหดจังวะ
ไอ้แล้วเขาอยู่ด้วยกันมันแคบ
เขามาเปิดเองอยู่ด้วยกันแคบนี่แหละ
อ๋อ
จะได้อบอุ่นโอ้
โอ้แคบที่ไหนเลยอุตส่าห์หนีอยู่ในนี้ก็ยังตามมา
มันจะได้อบอุ่นไงตัวเองไม่ชอบเขาเหรออะไรอะเกียวยาเจอ IceCube อะไรอะเฮ้ยก่ออะไรอะมันยังก็ยังมาตีอีกเออกู
เพิ่งเคยได้เว้ย
อะไรอะ beacon overload ก่อนนั้นมันชื่อว่า God ใช่ไหมGod ก็ได้ก็เราเคยได้นี่ไม่เคยได้บ้าอะไร
แบบไม่ครับดิ
โอ้ โห โอเคอันนี้มึงไม่เห็นใช่ไหมโอ้
อะไรวะ
สุดยอดมาก
กูได้แบบเดียวกูได้เลย
ไหนมึงได้อะไร มึงได้แบบเดียวกูนี่ว่า
อะไรหรอตื่นเต้นอะไร
แต่กูว่าของกูเยอะกว่าแน่นอน
กี่ stack
stack อะไรอ๋อหายใจใต้น้ำอะไรอธิ stack อะไรของมึง
มึงได้กี่ stack
อันนี้เป็นกรีนนี่ยังไม่เคยได้ทุกคนลองกินดู อ้าวกินไม่เข้าอ้าว โอ้โหแอปเปิลอะไรของมึงวะเนี่ยมึงแค่มีแอปเปิล green ลูกนี้ลูกเดียวไหนมือตี
โอ้ยมองไม่เห็น
คือแบบแอปเปิลมันโหดมาก
ทุกคนครับเราจะคงคอนเซ็ปต์เดิมถ้าเราไม่ชนะในการสู้เราก็ชนะในการแล่เราจะสู้การแล่
คือแอปเปิลมันโหดมากดูดิมันตีบอลไม่ตายเพราะดาบกูกาอะไรอะคำเตือน Herobrine กำลัง summon ไหน summon มาโอ้โหมัน summon มาแล้ว อ๋อมี Herobrine ด้วย
เพิ่งเคยได้เลยมันคือค่านี้
ใช่เดี๋ยวผมเคลียร์ว่าตัวเองก่อนเฮ้ยโอ้โหแล้วมันเดินแล้วเป็นน้ำแข็งนะดูดิข้างล่างอ่ะ
เท่ไง
ปิดแล้วเท่จริงไม่เถียง แต่กูจะได้ปืนไหมเนี่ยอันนี้เหล็กเฮ้ยสูสีแล้วป่ะ แต่ผมว่าผมก็ชนะไปทองมาได้เพราะแบบผมมีเพชรเยอะ อันนี้ยิงได้ลูกศร
มึงเอาอะไรมาวัด
ธนูทองถ้าจะไม่ผิดนะไงมันยิงแล้วมันจะเป็นเนี่ยครับทุกคนเราจะเห็นเอฟเฟกต์อย่างนี้เห็นไหมนั่นแหละเวลาเราไปไหนอันนี้เป็นเกาะไอก๊อตนี่ไงไอก๊อตมาแล้ว
มึงคน เอ้ยได้เหมือนกัน
กูได้เกาะไอก๊อตมาแล้ว
กูก็ได้เหมือนกัน
แต่โอ้โหแก๊สมึงยิงลูกใหญ่จังวะ ไหนใหญ่จริงเปล่าโอ้ยใหญ่ชิบหายเลยกูยังไม่ได้เกาะไอเนี่ยเอาไม่ใช่หมายถึงเกาะหมายถึงยังไม่ได้ดาบเลย เฮ้ย ไอ้บอยได้ดาบโหดหรือยังไอ้
นี่ก็ได้ damage แค่หน่วย10 ร้อยพันหมื่นนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ
โอ้โห กู damage เยอะสุดของกูอันนี้ได้มาแล้ว1,500อ่ะอย่างน้อยก็ได้ว่าดาบ rose ของเรา อันนี้
เอากูโดนคนมึงฆ่าตาย
เป็นแอปเปิล rose น่าจะโหดอยู่แล้วมั้งไอ้อะไรยังไม่ทำอะไรมึงเลยเดี๋ยวมึงโดนนะ
ของเรามันก็ต้องมีการล้างแค้นหลายคลิปป่ะวะ
นี่ได้อันนี้ lapis อ่ะนับแต่กูเกลียดคุณว่ะมันแค่
แต่โรสนี่กูยังไม่ได้สิ่งนั้นเลยวะ
อ่ะ เอามาก็ได้ rose ยังไม่ได้อะไร
ไม่ได้เกาะโรสเลย
ก่อ rose กับไอ้ก่อ rose กับก่อ IceCube กูคิดว่าก่อ IceCube จะโหดกว่านะ
แต่มันแตะได้
มัน <laughs> โอ้โหคุณพี่ครับมันแตะได้แต่มันแตะโคตรยากนะคุณพี่
ไม่แตะได้คือแตะได้
<laughs> กูก็ได้โอ้โหกูก็ได้บล็อกเพชรอันนี้ที่ผมคูณผิดไปนะทุกคนคือ9คูณ3เท่ากับ27นะทุกคนผมไปคูณได้26นะครับอ่ะงั้นผมเสก27บล็อกอ่ะ27เสกมาเรียบร้อยแล้วโอเคตัวนี้ก็ขุดออกไปเดี๋ยวมันมาขุดขโมยของกู <laughs> อ่ะมัน
ไอ้ผมเห็นผมเป็นคนงั้นเหรอผมไม่ใช่คนขี้ขโมยเหมือนคุณนะอะไรก็แบบเห็นตกพื้นก็ไอ้บอลกูขอนะก็เอาไปเลยอย่างนี้ไม่ใช่นะ
<laughs> อ่ะมาต่อไปอันนี้เป็นหมวกรถยังไงได้มาแล้ว ถามว่ากล่องรถมันก็ได้อยู่ไหมก็หมายถึงว่าแบบกล่องมันก็ ก็พอตุยไทยอ่ะ อันนี้โทเทมเกิดโอ้ยเปิดที่แอปเปิลโทเทมเกิดใหม่จะได้ใช้บอกว่าวะ <laughs> น่าจะได้ใช้แหละได้ใช้ถือมือขวาอ้ายลาวา โอ้โหมันบินได้อ่ะ
มึงกับกูจะฆ่ากันตายหรือเปล่าอย่างนี้ดีกว่า
กูบินไม่ได้อ่ะพี่บอยบินได้ไงอ่ะอันนี้เป็น water god เอา
ผมเกมโหมดไง
water god ดีกว่าเท่กว่าแต่ว่าใส่แล้วมันเหมือนกันนะบอกไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งด่านะ
ด่าแล้วคนดูพิมพ์ตอนนี้พิมพ์ได้อยู่
เฮ้ย อันนี้เป็นกำปั้นโอ้โหนี่ไงไหนขอลองตีไปหน่อยอ๋อโอ้โหรอบเดียวตายเฮ้ยได้อยู่เอ้ย
แล้วมึงรังแกกูทำไมอ่ะนิสัยไม่ดีเลย
มือ โอเคโหไอ้บอยมึงกูดึงมันมาแล้วอย่าเพิ่งเดินนะอันนี้มันเคยเห็นไหมมันคืออะไรอ่ะ ฮะเขาบอกว่าให้หาไฟ
อ๋อปืนจริง
อ๋อไอ้อ๋อกูตกใจ อ๋อมันเป็นปืนกูตกใจหมดโอ้ยแต่มันใช้ธนูอะบอยอ้าวธนูหมดแล้วอ๋อนี่ไงปืนได้มาแล้วทุกคนถ้ามึงจะให้ปืนมาเยอะขนาดไหนนะเอาจริงโอ้โห
บอกว่า
เยอะมาก อ้าวอ๋อกูลืมไปมันไปเฟียกไอ้นี่
เบอร์
โอ้โห มันได้มึงตอนนั้นมันก็ได้ปืนอย่างนี้เหรอ
ใช่
โอ้โหปืนเยอะมาก
แต่ไม่ได้เยอะแต่ไม่ได้เยอะอย่างงี้นะมันเป็นอีกแบบนึงมันเป็นแบบกระบอกเดียวเลย
อ๋อ กระบอกเดียวโอเคเสียงโชคได้เป็นโอ้ยมันฝรั่งมากูเหลือ95กล่องนะเหลือกี่กล่องแล้ว
เหลือ10 กับ 10
10 กับ 10ใครน้อยกันวะกูน้อยกว่า
กูน้อยกว่ามึงเอาอะไรมาวัดนั่นใจดีมึงถามฉันกูก็น้อยกว่ามึง
ไอ้ เสียงโชคมาระเบิดเอ้ยไม่ใช่ระเบิดต้องเป็นทองสิโอ้โหเราพูดระเบิดแล้วได้ระเบิดโอ้ยกูไปสาบแช่งตัวเองก็ได้ระเบิด โอ้ย
What the fuck What the fuck
กูละเครียดก็ไอ้ที่เปิด lucky block กล่องใหญ่ที่ได้ระเบิดอะที่มึงได้ตอนแรกอะกูไปพูดไม่ได้ระเบิดกูได้ระเบิดโอ้ยเมา
คนอะไรแช่งตัวเองวะ
อันนี้เป็นด็อกเตอร์ เอาก็กูพูดผิดไงก็บอกอยู่
เสื้อผ้า
อ้าวเอาอะไรค่ะกูว่าบอย skeleton นี่แน่เลยอี Lucky Rider เนี่ยโอ้โหบอยไรเดอร์ว่าอะไร
แปลว่าคาเมนไรเดอร์
ไม่แปลว่า search ค้าง อะไรครับทุกคนกลับมาต่อนะมันก็ย้อนเวลามาตอนที่เราเสี่ยงโชคได้มันฝรั่งนี้เนี่ยลองเสี่ยงโชคอีกรอบหนึ่งดูอ้าวอ๋อได้มันฝรั่งเหมือนเดิม
อู้ได้ดาบ damage มากขึ้นด้วยเย่
โอ้โห มันหวังว่าจะไม่คายนะน่าจะค้างเพราะไอ้ไรเดอร์แหละ
อู้ได้ดาบ damage มากขึ้นอีกแล้ว
อันนี้ปลา ดาแบบ damage จะสูงมึงเท่าไหร่ อ้าว
ใครอีกแล้ว
เอารถไปเลย ไอ้ไรเดอร์นี่อีกแล้วไอ้บอยไอ้ไรเดอร์ที่มันทำกี้มึงเปิดกล่องไหนก็บอกกูอย่างนี้เลย
น่าจะโลดนะเออโลดแหละ
อ้าวมึงเปิดกล่องไหนไอ้ Lucky Block ไรเดอร์ไอ้ Lucky Block ไอ้ Lucky ไรเดอร์เนี่ยเราโลใช่ไหม
กูก็ไม่รู้
โอ๊ยไม่เปิดเราไม่ต้องเปิดรถแล้วเดี๋ยวมันได้ไรเดอร์อีกแล้วมันไม่ได้ไรเดอร์อีกได้ไงวะ อะไรทุกคนแล้วกลับมาอีกรอบนะรอบนี้มึงไม่ต้องเปิดรถแล้วทิ้งกัน Lucky Block รถไปเลย
อ่า
ไม่เปิดรถแล้วมาเปิดแค่ไอ้บล็อกโอ้โหดีนะมาอ้าโอ้โหโลไปแล้วดีนะมันมาค้างตอนท้ายไม่ค้างตอนแบบตอนที่เราเปิดแรกๆถ้าเปิดตอนแรกแล้วแบบค้างเนี่ยกูล้มเสียเลยแน่จริงมึงจะมากัดกูทำไมเนี่ยเอ้ยอยู่นี่ไม่เป็นยังไง
กู จะหมดแล้วนะ
กูเหลือ9กล่อง8กล่องแล้วเนี่ย อันนี้เป็นดาบเพชร damage 10เอ้ย damage 9โอ้โหโคตรน้อย
หมดแล้ว
รอเขาสักครู่ตัวเองเขาเหลือ7กล่องแล้ว อันนี้เป็นหมวกก๊อตหรือเปล่าอ้าว
เดี๋ยวเขาไปวางกล่องนะ
เอานี้ดีกว่า วางรอเลยมึงเตรียมแพ้เลยกูบอกแค่นี้แหละกูชนะแน่นอนโห
มึงเอาแหละมั่นใจ
บอย อันนี้แร่ที่ใช้ไปที่มึงได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะแร่ที่ใช้ไปที่มึงได้เนี่ยน้ำแข็งเนี่ย water god metal โหเป็น ทำไมต้องได้ตลอดเลยไม่คุยแล้วโอ้โห เปิด3กล่องรถโอเค
เอาเป็นบล็อกไหมเอาวางเป็นบล็อกไหมกูขี้เกียจ
หมดแล้วมาเป็นบล็อกก็ได้มาใส่บล็อกเลยมาทุกคนนับเลยมา บล็อกกูเท่านี้ ประมาณนี้แล้วก็เศษข้างล่างเนาะไหนดูมันสิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูเย้ผมชนะเพราะผมเยอะกว่าเย้
ยัง กูหลากหลายกว่า
อะ
กูชนะกูหลากหลายกว่า
อะไรนะ
กูหลากหลายกว่า
มันเกี่ยวอะไรกับหลากหลาย
หลากหลายกว่าชนะ
กู นับจำนวนกูยังมีทองกูใส่ไปแล้วทองนี่เห็นไหมหลากหลายกูมีทองกูว่าหลากหลายมึงเห็นไหม่
ไม ไอ้กูนึงมันกูมีอีกนี่หว่า
ไหนมีอะไร เอ้ยแต่ก็แบบไม่เท่าไหร่ก็เพลงเหมือนเดิมอ่ะผมก็ชนะเหมือนเดิม
ไอ้มั่วเปล่ามั่ว้แล้วจริงกูชนะจริงอ่ะ
เย ไม่กูชนะโอเคทุกคนก็ชนะเวียทองไปเนาะเย้ ผมลองคราฟดาบ IQ สิไม่ได้ตอนนี้กูขาดรองเท้าถ้ากูขาดรองเท้าไปเนี่ยรองเท้าได้ขาดแค่กางเกงกับหมวกยังไม่ก๊อตแล้วก็หมวกมากูก๊อตหมดแล้วครบเซตโอเคแต่มันบินไม่ได้เนี่ยมันใส่แล้วมันบินไม่ได้อะงั้นต้องใส่หมวกที่เสือบินได้อะงั้นยอมใส่หมวกนี้แล้วกันมาเดี๋ยวเราไปสู้บอสกันก่อนเนาะโอเคมาบอสพร้อมไม่จะสู้กระดาษเนจูกันหรือยังมากิน buff เลย
พร้อมละ
ผมกิน buff God OP apple นี่ก่อน
ขอมั่งดิ
โอ้โห แล้วก็ไอ้ green ไอแอปเปิล
ขอมั่งดิขอมั่งดิ
ใครจะไม่ให้ล่ะมากูพอแล้วมาไปสู้กันเลยตีกันตรงนี้เลยโอ้โห
พร้อมละ เฮ้ยมึงจีไกลิจัง
ช วๆอะครับโอ้โหชิวๆอะไรบอยตีดิเฮ้ยก็ได้อยู่นะ ซึ่งไอไม่ใช่ IQ ซึ่งเจ้าดาวเนปจูนเดี๋ยวเขาจะปาดาวเนปจูนนะ
เฮ้ย มึงคือถึงเมียกูทำไม
เดี๋ยวมึงรอดูเขาปาดาวเนปจูนนะสักครู่รอเกิดใหม่ก่อน
มันคือลาปิดเนี่ยเหรอ
เป็นไงลาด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 าเนปจูนจูนเป็นไงดาวเนปจูนใหญ่ปะโคตรใหญ่อะโอ้โห
ลาปิด เอ้ย
แต่ว่าดาวจริงมันใหญ่กว่านี้นะมันปรับใหญ่สุดได้แค่นี้ทุกคน ถือว่าเราชนะบอสไปเนาะเพราะบอสแบบโอ้โหโคตรกากเลยพอปั๊บเราโหดยังไงล่ะ มา
ก็มาดิ
ต่อไปสู่เราเลยบอยมาพร้อมไปยังจ๊ะ
ความละ
มาพร้อมใช่ไหม
เออ
ถ้าพร้อมแล้วก็มาเลยมึงอ้าย
เอ๊ะหลบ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 
อ้าย เออ
หลบหลบ
อะไรมึงฮะ
เฮ้ยกแตกแตก
อะไรอะไรอ้ายเอออุ้ยอุ้ยอุ้ยเย้ ไหวไหวไหว
ดาวมาได้เป็นเท่าไหร่
อุ้ยดาบกู damage หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10ล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านประมาณแสนล้านอ่ะบอยคุณต้องลองกินอันนี้ดูสัมผัสในตัวคุณเองแอปเปิลนี้มึงกินแล้วมึงจะแบบมึงจะอึ้งอ่ะมึงรู้แค่นี้ก็พอ
โอเค
อ่ะอึ้งไหม
หวาน
มึงอึ้งไหมมึงดูบัฟอึ้งไหมอึ้งยัง
อ๋อไอ้ข้างบนน่ะเหรอไอ้เพิ่งเคยเห็นเยอะครั้งนี้ขนาดนี้ครั้งแรกแล้วเนี่ย
เออ แล้วซ้ายมือด้วยนะกด E แล้วซ้ายมือเพียบเลย
ไอ้ซ้ายไอ้กดอีแล้วเห็นซ้ายแต่ไอ้กูนี่ข้างบนอ๋อมันเยอะขนาดนี้เหรอ
เออ นั่นแหละก็ใช่ไงกูชนะมึงไงเพราะมันเยอะอย่างงี้นี่ไงโอเคทุกคนวันนี้เราชนะพี่บอลไปเรื่อง2อย่างเลยเว้ยเฮ้ย <laughs> แล้วบอลแล้วก็ชนะก็เป็น3อย่าง
ถ้าสำหรับคลิปนี้เราชอบลืมกดไลค์กด subscribe ช่องผมจะได้ที่ช่องมาที่คลิปหน้าบ๊ายบาย